สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Wanwimon Wongiam Channel นะครับ นี้ก็ห่างหายไปนานพอดีก็ ไปเล่น IG ฝากกดติดตาม IG ด้วยนะ มีของมีของ ก็นี่ แล้วก็ บอกว่าพี่ฟ้าที่ เคยมา ถ่ายคลิปกับเราวันนั้นนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะเพราะเขาไม่ได้มาบ้านเราแล้วตั้งนานแล้วนะครับ ยกเว้นพวกเอามาเอาของอะไรพวกนี้นะ ก็ ใครรอเพลงยังคอยบ้างก็ รอไป อันนี้ของพี่ นะครับ นี่ทุกคนหมา ปุยหมาเราชื่อปุยเฮ้ยหมาเราชื่อ ที่บอกไปนี่แหละเมื่อกี้ชื่อปุย น่ารักนะ แล้ว ก็นี่ แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้มาแจ้งข่าวว่าพี่ฟ้าไม่ได้มา เหมือนจะไม่ได้ทำมากับคลิปเราแล้วนะ เพราะเขาไม่ได้มาบ่อยแล้วนะ เมื่อก่อนยังอยู่ด้วยกันอยู่ตึกเดียวกันเอ้ยไม่ใช่อยู่ตึกเดียวกันดิ อยู่ตึกเดิมอะไรพวกเนี้ยก็ ไม่รู้พี่ฟ้าจะมาหาอีกหรือเปล่าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง5 ล้าน sub ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ